เกณฑ์ดวงชะตา คนเกิดปีเถาะ ราศีเมถุน สวัสดีทุกท่านที่เกิดปีเถาะและอยู่ในราศีเมถุน ปี 2569 นี้เป็นปีของโอกาสที่เข้ามาเร็ว และต้องใช้ไหวพริบให้ถูกจังหวะ เถาะคือปีแห่งความอ่อนโยน ไหวพริบ และการปรับตัว เมถุนคือราศีแห่งคำพูด ความคิด และการเคลื่อนไหว เมื่อสองพลังนี้มารวมกัน ปีนี้คุณจะมีทั้งงาน ทั้งโอกาส ทั้งคนใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตแบบไม่ให้ได้พักนาน แต่ข่าวดีคือ นี่คือปีที่คุณรุ่งจากการสื่อสาร การงาน การงานในปี 2569 คนเกิดปีเถาะราศีเมถุน จะโดดเด่นด้านการพูด การเจรจา การทำคอนเทนต์ และการประสานงาน คุณอาจได้รับงานเพิ่ม โปรเจกต์ใหม่ หรือถูกดึงให้เป็นตัวกลาง เชื่อมหลายฝ่ายเข้าด้วยกัน ใครทำงานประจำ มีเกณฑ์ได้ทำงานเกี่ยวกับลูกค้า การตลาด ออนไลน์ หรือการติดต่อสื่อสาร ใครทำธุรกิจ เหมาะกับงานขาย งานบริการ งานออนไลน์ หรือการสร้างแบรนด์ด้วยคำพูดและความน่าเชื่อถือ ข้อควรระวังคือ อย่ารับงานพร้อมกันเยอะเกิน เพราะปีนี้งานจะเข้ามาหลายทาง ถ้าจัดลำดับไม่ดีจะเหนื่อยและหลุดโฟกัส การเงิน การเงินปีนี้มาแบบหลายทางหลายจังหวะ รายรับไม่ได้มาจากทางเดียว อาจมีรายได้เสริมหรือเงินพิเศษจากการติดต่อพูดคุย แต่รายจ่ายก็เยอะ โดยเฉพาะเรื่องเดินทาง สังคม ของจุกจิก หรือการซื้ออะไรเพื่อความสบายใจ คนเกิดปีเถาะราศีเมถุน ต้องระวังเงินรั่วจากเรื่องเล็กๆ เพราะรวมกันแล้วเป็นก้อนใหญ่ ถ้าวางแผนดี ปลายปีจะมีเงินเก็บชัดขึ้นแบบไม่อึดอัด ความรัก ความรักในปี 2569 เป็นเรื่องของเสน่ห์และการคุยกันรู้เรื่อง คนมีคู่ ความรักจะดีขึ้นถ้าสื่อสารกันมากขึ้น เพราะปีนี้คุณมีแนวโน้มยุ่งจนลืมใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ ระวังคำพูดแรงหรือการพูดประชด เพราะเมถุนพูดไว แล้วอีกฝ่ายอาจคิดมาก คนโสด มีเสน่ห์จากคำพูด อารมณ์ดี คุยสนุก มีเกณฑ์เจอคนจากออนไลน์ จากการเดินทาง หรือจากวงเพื่อน แต่ระวังความสัมพันธ์ที่คุยหลายคน แล้วสุดท้ายเหนื่อยใจเอง โชคลาภ โชคลาภของคนเกิดปีเถาะราศีเมถุน มาในรูปแบบของข่าวและคำพูด อาจได้โชคจากการแนะนำ การชวนทำงาน หรือคำพูดบางประโยคที่นำโอกาสเข้ามา ลาภลอยมีบ้าง แต่ไม่เด่นแบบฟลุกก้อนใหญ่ โชคจะเด่นตอนคุณออกไปพบคน เข้าสังคม หรือเริ่มสิ่งใหม่ โชคที่แท้จริงปีนี้คือ รู้ทันโอกาสแล้วคว้าให้ไว สรุปดวงปี 2569 ปีนี้ไม่ใช่ปีของความนิ่ง แต่เป็นปีของการขยับ ถ้าคุณใช้ไหวพริบให้ถูกจังหวะ จัดลำดับชีวิตให้ดี และไม่ปล่อยให้ความวุ่นวายพาคุณหลุดเป้าหมาย ปี 2569 จะเป็นปีที่คุณได้โอกาสใหม่ ได้รายได้เพิ่ม และได้ชีวิตที่กว้างกว่าเดิม ขอให้คนเกิดปีเถาะราศีเมถุน ใช้คำพูดให้เกิดพลัง ใช้ความฉลาดให้เกิดผล แล้วปีนี้จะพาคุณไปไกลเกินกว่าที่คิด